ครับและในสถานการณ์ณตอนนี้ของทุ่งบางระกำนะครับก็มีน้ำเกินกว่าครึ่งหนึ่งแล้วซึ่งทำให้ทางจังหวัดพิษณุโลกเองจะต้องมีมาตรการในการเตรียมความพร้อมรับมือและบริหารจัดการน้ำในทุ่งบางระกำนะครับซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่จะต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยครับ พาคุณผู้ชมไปดูภาพมุมสูงบางส่วนในพื้นที่รับน้ำทุ่งบางระกำนะครับในอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกซึ่งจากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นจะสามารถสังเกตได้ว่าน้ำยังเข้าทุ่งบางระกำยังไม่เต็มความจุนะครับและสิ่งที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ทางการเกษตรไร่นาของชาวบ้านได้มีการเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้พื้นที่ทางการเกษตรส่วนมากไม่ได้รับความเสียหายก่อนจะเริ่มผ่านน้ำเข้าทุ่งในวันที่ 26 สิงหาคมตามมาครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยที่ส่อเค้าความรุนแรงนะครับทำให้จังหวัดพิษณุโลกที่เป็นจังหวัดพื้นที่รับน้ำจะต้องมีการบริหารจัดการและมีมาตรการเตรียมความพร้อมเพื่อลดผลกระทบจากอุทกภัยให้ได้มากที่สุดโดยในปีนี้ทางจังหวัดพิษณุโลกได้มีการสร้างมาตรการ 5 เร่ง 10 แนวทางเพื่อครอบคลุมการดำเนินการป้องกันบรรเทาพร้อมกับการบริหารจัดการน้ำให้ลดผลกระทบและความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากอุทกภัยครับ
เห็นไหมจะเห็นว่าเรารู้ว่าน้ำจะมาประมาณ มีการคาดการณ์มาก่อนแล้วตั้งแต่วันที่ 20 ว่าน้ำเนี่ยจะผ่านที่ Y14 ศรีสัชนาลัยเนี่ยประมาณวันที่ 26 27 ในอัตรา 1,700 เพราะนั้นเราเห็นสถานการณ์นี้สำคัญที่สุดก็คือต้องเร่งระบายน้ำ เร่งระบายน้ำในพื้นที่ของเราเนี่ยเพื่อให้มีช่องว่างเพื่อจะรับน้ำที่หลากมาจากตอนบน
ซึ่งวิถีชีวิตที่มาพร้อมกับน้ำของชาวบ้านบางระกำนะครับนั่นก็คือการหาปลาในช่วงที่น้ำขึ้นถึงแม้ว่าชาวบ้านอาจจะยังไม่กังวลกับระดับน้ำที่เพิ่มสูงนะครับแต่ชาวบ้านสังเกตได้ว่าปีนี้ปลาในทุ่งบางระกำไม่เหมือนกับปีก่อนๆจากที่เคยหารายได้เสริมจากการหาปลามาในปีนี้ครับเหลือเพียงการหาปลาเพื่อการดำรงชีพเท่านั้น
ปลาเล็กปลาน้อยไม่มีโผล่เลยเนี่ย ทุกปีนี้จะมีปลาใหญ่ไง
ครับ
พวกปลาขาวปลาเทโพปลากดอะไรจะดี
อืม
สักวาดอะไรนี่นะเยอะแต่ปีนี้ไม่มีเลย
ครับ พี่ตกมากี่วันแล้วครับได้กี่ตัวแล้วเนี่ยตอนนี้
โอ้โห นี่มาตกทุกวันนะครับ
ครับ
ตกแค่กับข้าว
อืม
ได้ปรากฏไปวันละ2 ตัว 3 ตัว
อืม
ก็ไปทำกับข้าว
ถ้าเทียบกับแต่ก่อนนี้ครับได้วันละเกือบกี่ตัวครับพี่
ถ้า นั่นรุ่นนั้นมันเมื่อปีที่แล้วนี่มันจะได้ปลาใหญ่ไง
โดยสถานการณ์น้ำในวันนี้นะครับทุ่งบางระกำมีพื้นที่รับน้ำรวมทั้งหมด 120,585 ไร่คิดเป็นร้อยละ 45.5 จากพื้นที่รองรับได้ทั้งหมดนะครับ 265,000 ไร่ซึ่งปัจจุบันทางชลประทานจังหวัดพิษณุโลกจะต้องดำเนินการพร่องน้ำระบายน้ำยมบางส่วนเพื่อการบริหารจัดการน้ำทุ่งบางระกำเพื่อทำการรอรับน้ำจากจังหวัดสุโขทัยอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ครับและในจุดที่ผมยืนอยู่นะครับเป็นประตูระบายน้ำคลองบางแก้วซึ่งจากด้านหลังของผมคุณผู้ชมจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าทางกรมชลประทานได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวน3เครื่องเพื่อทำการช่วยพร่องน้ำนะครับในพื้นที่บางระกำเพื่อไม่ให้พื้นที่ตรงนี้นะครับมีระดับน้ำที่เกินความจุเพื่อที่จะต้องมีการ รอฝนในช่วงวันที่3ถึงวันที่9นี้ด้วยนะครับซึ่งจากว่าถ้าสมมติบางระกำเนี่ยมีพื้นที่รับน้ำเกินมากกว่าโดยที่ไม่มีพื้นที่รองรับน้ำในช่วงที่ฝนจะตกอีกครั้งก็อาจจะทำให้เกิดอุทกภัยซ้ำรอยได้ครับคุณออนศินีครับ
คุณวีรพัฒน์คะจากที่คุณวีรพัฒน์เล่ามาเรายังต้องประเมินสถานการณ์น้ำที่มาจากเหนือรวมถึงสถานการณ์ฝนกันแบบรายชั่วโมงค่ะทีนี้นอกจากการรองรับน้ำที่จะมาจากด้านบนแล้วในพื้นที่ทุ่งบางระกำหรือว่าจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยเขาต้องเตรียมรับมือกับฝนที่จะตกในพื้นที่ของตัวเองไหมคะเพราะประเมินแล้วเนี่ยเราพูดถึงแต่ว่ารับจากพื้นที่อื่นแต่ว่าในพื้นที่เองเนี่ยมีแผนที่จะรับน้ำที่อาจจะเข้ามาเติมไหมคะ
ครับในแผนการบริหารจัดการน้ำในปีนี้ของทุ่งบางระกำนะครับจะไม่มีการหน่วงน้ำไว้เต็ม 100% เนื่องจากว่าจะต้องมีพื้นที่ว่างให้กับฝนที่จะตกลงมาเติมในช่วงวันที่ 3 จนถึงวันที่ 9 นี้ด้วยนะครับเพื่อทำการ ช่วยกันหน่วงน้ำในช่วงของฝนที่จะตกลงมาในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 นี้ด้วยหากเรามีการหน่วงน้ำเต็มความจุ 100%ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับถ้าหน่วงน้ำเต็มความจุ 100% แล้วเนี่ยจะไม่มีพื้นที่ให้กับฝนที่จะตกลงมาเติมในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 นี้เลยครับและในจุดที่ผมยืนอยู่คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าเขามีการระบายน้ำเพื่อมีการรักษาระดับน้ำในทุ่งบางระกำเพื่อให้น้ำในบริเวณนี้นะครับไปยังจุดพื้นที่รับน้ำต่อไปให้บางระกำนะครับได้มีพื้นที่ในการรับน้ำเนี่ยอยู่ในรักษาระดับไว้นะครับไม่ให้เต็มความจุครับ
ทุกครั้งที่เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ตอนบนอย่างภาคเหนือที่อยู่เหนือจังหวัดพิษณุโลกขึ้นไปเราก็จะมักพูดถึงว่าเราจะมีบางระกำโมเดลคอยช่วยคอยหน่วงน้ำได้ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าประเมินจากการเวลาเปลี่ยนไปสภาพพื้นที่รับน้ำมันเปลี่ยนไปลำน้ำสาขาเปลี่ยนไปน้ำท่วมรอบนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีวิธีที่จะรับมือหรือว่ามีอะไรทำให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นไหมคะ
ครับทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับในปีนี้ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีภาพถ่ายทางอากาศของทหารอากาศนะครับมาช่วยในการประเมินพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากว่าทางดาวเทียมของทหารอากาศเนี่ยจะขึ้นบินทุกๆประมาณ3วันซึ่งจะทำให้เราสามารถติดตามสถานการณ์ของน้ำอย่างใกล้ชิดว่าน้ำจะมีการเดินทางไปในจุดไหนซึ่งพื้นที่เปลี่ยนไปนะครับก็ทำให้การเดินทางของน้ำในปีล่าสุดเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนตามซึ่งการที่เรามีการติดตามสถานการณ์ของดาวเทียมของทหารอากาศนะครับจะทำให้เราได้มีการแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงรวมไปจนถึงพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีให้เขาได้มีเวลาในการที่จะเก็บของไปไว้ยังพื้นที่ปลอดภัยทำการขนย้ายผู้ป่วยติดเตียงไว้ได้ทันนะครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดในพื้นที่บางระกำซึ่งจะต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดอีกครั้งครับคุณออนศินีครับ